นี่คือดอกของกระเทียมเถานะครับ กระเทียมเถามีสรรพคุณทางยานะครับ คล้ายๆกระเทียมเลย แต่นิยมกินดอกของมัน ที่ที่เรียกกระเทียมเถาเพราะว่ากลิ่นคล้ายกระเทียมมากๆเลยครับ ดอกพวกนี้ จะเก็บไปกินกับน้ำพริก กินกับส้มตำอร่อยมาก นี่เลยครับ มันจะเป็นเถาแบบนี้ นี่เลยครับ นี่เลย จะต้องทำ ทำนั่งร้านให้มันนะครับ ให้มันเลื้อยขึ้นแบบนี้ เป็นไม้ทรงพุ่ม ชอบแดดจัด แบบนี้ กินกับน้ำพริก กินกับส้มตำนี่ อร่อยเด็ดเลยครับ สรรพคุณทางยาเยอะ ต้านอนุมูลอิสระด้วย กินเป็นยานี่อย่างดีเลยครับ ปลูกง่ายนะครับ แค่ตัด ตัดตรงข้อแบบนี้สักคืบหนึ่งแล้วไปชำ ก็ ติดแล้ว ออกดอกทั้งปีครับ อย่าลืมหาไปปลูกกันนะครับ